สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 5,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ คนซื้อ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ แม็กลายสวยเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันอีกต่างหากค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 249,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 5,000 บาทนะคะ คันนี้มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ กุญแจสำรองครบเลยค่ะ พวงมาลัย power นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ AM FM AUX ค่ะ CD VCD นะคะ แล้วก็ USB นะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ น่าใช้ค่ะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 5,000 บาทเองนะคะ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง แม็กลายสวยค่ะ ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีสุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมแล้วนะคะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีค่ะ แม็กสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินค่ะ ค่ะหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ใครกำลังมองหารถผ่อนสบายๆ เดือนละ 5,000 บาท แต่งครบสเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์หลังแม็กลายสวย ผ่อนเดือนละ 5,000 บาท เติมน้ำมัน 20 ได้ด้วยนะ ต้องเป็นคันนี้เลย เบาะหนังอีกต่างหากค่ะใหม่เอี่ยมเลยนะคะ วิทยุก็ไฮโซมากๆเลยนะคะ ระบบสัมผัสค่ะ ปลายถ้อยเสียก็แต่งมานะคะ ทุกอย่างครบเลยนะคะ เป็นตัว E นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะ ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทสบายๆค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมได้เลยค่ะ หรือไม่อยากคุยก็ทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ ช่อง ID นะคะ ย้ำเลยนะคะ พิมพ์ 092 5050 858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ดูแลสุขภาพมาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ